Hi สวัสดี everybody everything every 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 ตุ้มเพิ่งมาถึงไร่นะคะก็เลยแบบไม่ได้ไลฟ์เรื่องอาหารนานแล้วเนาะ ก็ ไลฟ์อาหารสักนิดนึง เมื่อกี้มันร้อนก็เลยล้างหน้านะคะสวัสดีครับผู้ชมค่ะ ค่ะอีกแล้วทำไมชอบพูดค้าเป็นตุ๊ดเหรอ เป็นตุ๊ดใช่ไหม
เป็นตูด
ว่าแย่จัง อ่ะพี่เอ็ก
จ้า
กลับกล้องก่อน เดี๋ยวก่อนสิยังไม่ต้องกลับยังไม่ต้องกลับนี่ วันนี้จะทำอาหารนะคะ คือต้องกลับที่กูถูกแล้ววะกูเป็นบ้าอะไรเนี่ย อันนี้ได้สปอนเซอร์มานะคะ ไม่อยากจะคุยมี ad เข้า นะฮะ เราจะทำปลากระป๋อง เป็นลาบอะแต่เราจะทำเป็นเหมือนน้ำพริกอะแล้วเราก็แวะตลาดซื้อผักมา อันนี้แปลกแดกได้นะคะแล้วแบบแดกยามเย็นอะไรวะอาหารเย็น
อาหารเย็น
หรือเปล่าวะใช่ป่ะใช่เดี๋ยวเพราะยังไม่ได้กินอาหารเลยนี่ นะจ๊ะแล้วเราก็ใช้ ผงลาบ มา เรามาเริ่มทำกัน พี่เอ็กซ์ถือให้หนู อ่านด้วยก็ได้
สวัสดีค่ะ
เรามีสร้างภาพ
อ้าว มันกลับกล้องยังไงวะพี่ตุ้ม
กดตรงนี้สิจะไปกลับมันนี่
โอเค
ไม่ต้องไป
สวัสดีค่ะพี่ตุ้มทัศนีจันแดงป่ะ
สวัสดีค่ะนะคะไม่มีอะไรมากค่ะไม่มีอะไรมากผักพร้อมเราลงมีปลากระป๋องก่อนเลย
อ๋อ
ใส่มันไปทั้งน้ำเลยนะคะไม่ต้องเอาน้ำออก ยุคโควิดใครติดอยู่เหลืออยู่ในครัวนะคะเอามาใช้ ปลากระป๋อง เศรษฐียันยาจกก็กินได้นะเจ้าคะ นี่ตอนนี้อยู่ไร่เขาโอบเรานะคะ
โบกมือเชิญเข้ากล้องอ๋อ
ไม่ต้องค่ะไม่ต้องอันนั้นปล่อยให้เคย
อ๋อ
เขาเข้ามานี่ ถ่ายมาที่นี่ปลากระป๋องนี่
ปลากระป๋องค่ะ
เลือกตามฐานะกันนะคะ
อากาศเย็นแน่ๆเลย
เย็นแล้วค่ะเย็นแล้วตอนนี้
ชื่ออะไรอ่ะโจมเหรอโจมครับเหรอ
อ๋อจอม
จอม
ใช่ไหมนะคะแล้วก็ทำอย่างนี้
อันนี้ยังไม่ได้เปิดแก๊สใช่ไหม
แล้ว เปิดแล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
โอเค
เปิดแก๊สแล้วนะคะนี่ เนี่ยเราก็ทำให้เขาน้ำแห้งไปเลย ไม่ต้องเอาน้ำออกนะคะน้ำออกเอาวิธีอื่นนะคะส่งที่หน้าถ่ายถ้าจะเอาน้ำออกเอาวิธีอื่นนะคะแต่น้ำปลากระป๋องนี้ไม่ต้องค่ะ
<laughs>
ส่วนผักเนี่ยเอาไปกินสดๆหรือคุณจะลวกคุณจะอะไรก็ได้นะคะแวะตลาดบ้านไร่มาวันนี้ เราจะใส่ผงลาบ คืออันเนี้ยซื้อติดบ้านไว้อะไรก็มีลาบ <laughs> ทำยังไงก็มีลาบนะคะซื้อติดบ้านไว้ ใส่ไป มันจะมี3รส4รส5รส6รสใส่ไป นะฮะเรามีลาบค่ะคุณทุกคนมีลาบได้นะคะซื้อติดบ้านไว้นะคะ
น่ากินครับพี่ตุ้มกับตันแจ็ค
แน่นอนแน่นอนอยู่แล้วอุ้ยโอ้แต่ยอมรับเขานะว่า
อร่อย ไอ้ผงลาบอร่อยนะ
ผงลาบอร่อยคนอนะจ๊ะ คนออร่อยมาก
รสดี
รสดีรสดีอีดอกแล้วไม่ได้สปอนเซอร์แล้วล่ะ ขอโทษค่ะ
<laughs>
ตัดตัดตัดไป5 4 3 2รสดี รสดีมีชัยไปกว่าครึ่งนี่ ไม่ต้องเละมากก็ได้อันเนี้ย แล้วก็เคี่ยวคั่วไป แล้วตั
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆจิ้มก็น่าจะอร่อยนะ
กข้าวคอยได้เลยนะเดี๋ยวตุ้มจะชิมก่อนเพราะว่า ถ้าอยากแซ่บแซ่บแซ่บเข้มข้นนะคลุกข้าว 2ห่อ
สองห่อ กำลังเดือดเลยค่ะปุดปุดตอนนี้มีคนชม9 คนแล้ว
โอ้ยตั้ง900,000 คนอย่าพูด9คนสิ
อ๋อเหรอ
พูดให้มันเยอะไว้ก่อน ชิมค่ะ อร่อยอ่ะ
อุ้ย100 คนแล้ว <laughs>
ไม่หรอกไม่ได้ไลฟ์นาน ไม่ได้ไลฟ์นาน คุณจะใส่หมูสับ คุณจะใส่อะไรลงไปก็ได้เพราะมันคือน้ำพริก
ทำไมอ่ะ
เราอาจจะใส่พริกทอดพริกแห้งเนี่ย คั่วไปเลยเนาะ
อืม
ดีกว่าเนี่ยเป็นเม็ดๆเนาะเพราะว่าขี้เกียจมานั่ง
อืม
ทอดที่หลัง อย่างนี้นะคะถ้าเราได้พริก
ฝนตกไหมครับวันนี้ฝนไม่ตกค่ะ
ไม่ตกค่ะอันนี้นะเราวิ่งไปล้างน้ำก่อนนิดนึง เดี๋ยวจะมาบอกว่าทำไมต้องล้าง
วันนี้ฟ้าสวยมากเลยเมฆก็สวยฝนไม่ตกค่ะคุณกัปตันแจ็ค
ผ่านน้ำนิดนึงนะคะแล้วใส่ลงไปเพราะว่าไม่รู้หนูเหนือไปขี้หรือเปล่าไปเยี่ยวไหม
พี่ตุ้มสวัสดีครับสบายดีนะครับน้องกลจาก
สบายดี
S A Studio ที่พี่ตุ้มเคยให้กระดุมพี่ตุ้มจะจำได้ไหมไม่ทราบ
เข้ามา inbox คุยกันเลยจ้ะถ้าคุยกันขนาดเนี้ย
เออ
จำได้ทุกคนแหละไม่ยังไม่แก่เห็นไหมยังไม่แก่จำได้ เฮ้ย บุญบาปว่ะ
ฮะอร่อยใช่ไหม
ของเขาอร่อย แต่
พี่ตุ้มไม่เปลี่ยนเลยไม่แก่เลย
อ๋อพี่ทำรีโมทหาย
โกโก้ลี
อ๋อพี่
สวัส
ทำรีโมทหาย
สวัสดีค่ะชื่ออะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปเติมตอบให้จัง
เพียงเพชรเหรอ
นี่นะ
เพิงเพชรพึ่งเพชร <laughs> ไม่รู้อะไรไม่รู้
I'm so sorry นะครับไม่ได้มีผัวฝรั่งนะคะ
เออ
มีผัวอินเดีย
วรนุชบอกอยากกิน
เนี่ยได้เลยนะคุณจะเอาอะไรใส่เข้าไปอีกในนี้นะเป็นน้ำพริกได้เลย
โกโก้ลีบอกน่ารักจริงๆใส่อะไร
รู้ว่าตุ้มจะใส่อะไรทายซิ
ไม่รู้
ไม่รู้อีกเดินเข้ามาในครัว
ไข่โอ้ยเออเจ๋ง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 
เพราะว่า
มันจะทำให้ความข้นมันมี
ใช่มันจะทำให้น้ำที่เราอยู่เนี่ยมันข้น
คิดถึงทางช้างเผือกที่นั่นจังกับตันแจ็ค
มาเลยค่ะมาเลยค่ะ
ใส่ไข่ไป2 ฟองนะคะ
ใส่ไข่ 2 ฟองค่ะแล้วก็ขยี้ไข่ค่ะขยี้ไข่ค่ะ
อืม
ขยี้ไข่ค่ะ แล้วมันจะข้นนะคะเมื่อกี้เป็นน้ำอยู่ใช่ไหม
อืมนี่ข้นแล้วเนี่ย
มันก็จะข้นละ
สีสวยอ่ะ ยอดฝีมือวรนุชบอก
คืออย่างเงี้ยมันง่ายกับการที่เราเอามาคลุกข้าว
รักพี่ตุ้มค่ะ
ขอบคุณค่ะ
กมลสุขสวัสดิ์
อ๋อ
อุ้ยน่ากิน
สวัสดีค่ะน้องเปิ้ลนี่ไง
สมสุขสุคนธมานบอกว่าอุ้ยน่ากิน
เนี่ยง่ายๆเลยนะคะ เนี่ยง่ายๆเลยเห็นไหม
โกโก้ลีบอกสุดๆเลยแต่ละเมนู
นี่โอเค
อุ้ยตักข้าวได้เลยเนี่ย
ใช่ใช่ นะคะเดี๋ยวหยิบจานสวยๆก่อน นี่ดีกว่า อุ้ยเราทำให้เป็นเหมือนน้ำพริกใช่ไหม
อืม
เราก็ใส่เป็นถ้วยน้ำพริกดีกว่า นี่
ในครัวตอนนี้ติดไฟใหม่แล้วนะคะสวยมาก
<laughs> ไม่ได้น่าอวดอันนี้มันเปลี่ยนได้ค่ะ
โชว์หน่อย รักพี่ตุ้มเช่นกันจากน้องอิ่ม
นี่
วีรศักดิ์
โอ้โอ้ตายแล้วพี่อิ่ม ถ้าน้องอิ่มกูไม่100
ชุ
กว่าปีเหรอชุนจักร
นหจักร
พี่อิ่มพี่อิ่มพี่อิ่มโอเรนเตนนะคะนี่ นี่ นี่ เห็นไหมคะ พี่อิ่มขาพี่อิ่มคือกรรมการเชฟกระทะเหล็ก
อืม
นี่พี่อิ่มเป็นเมนูง่ายๆเนี่ย นะนี่ โอ้ยเนี่ยเอาข้าวลงไปคลุกก็ได้นะ
เอาข้าวคลุก ข้าวคลุกพี่ตุ้ม
ถ้าเอาข้าวคลุกนะคะเรานี้ก็จะชิมให้ดูก่อน
กะเพรานิดโหระพาหน่อยคงจะเป็นแกงไข่สมสุขสุคนธมาน
นี่อุ้ยไปเอากะเพราหน้าบ้านเขาจะไปตัดก่อนไหม
ไปสิไป
ดูไปก่อน ไปตัดกะเพราแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาไม่ต้องตามมา พี่เอ็กซ์ดูไปก่อน
รอแป๊บหนึ่งนะคะวีรศักดิ์บอกอยากทาน หิวเลยตักข้าวเลยค่ะเดี๋ยวพี่ตุ้มไปตัดใบกะเพราหน้าบ้าน
มาแล้ว
มาแล้วอย่างรวดเร็ว เสียงมาแล้วค่ะตัวยังไม่โผล่
นี่มาแล้ว
มาแววมาแวว
นี่ไงบ้านเรายังอยู่ในไร่แล้วมี กะเพราด้วยกะเพราเล็ก
อืม
วิธีการง่ายๆไม่มีอะไรมาก ล้าง ไม่ต้องล้างมากกูไม่ได้ไปเยี่ยวไว้
<laughs>
นี่วิธีการ display เนี่ยอยู่บ้านป่า โควิดมากูก็ไม่กลัว หาตะหลิวกันตักข้าว
น่ากินนะพี่ตุ้ม
ใช่ไหมคนเราอยู่ง่ายกินง่ายอ่ะ นี่เล็กมานี่เลย นี่นะฮะเราหุงข้าวไว้แล้ว เราเอาข้าวลงไปคลุก ไว้ ทำไมหกนี่ไม่ใช่อีตุ้มจริงๆทำอะไรไม่เคยเรียบร้อยเลยค่ะ ยกเว้นผู้ชาย
มีกี่ร้อยก็เรียบ
ถูกต้อง คลุกเลยค่ะ คลุกเลยค่ะ เคยทำอาหารหลายทีแล้วนะแล้วก็ไม่เคยกินให้คนลูกค้าดูเลยลูกค้าให้เพื่อนๆดูเลยว่าอีเนี่ยกินได้จริงไหม วันนี้จะกินให้ดู นะคะแล้วก็หยิบจานมา เราก็ไม่สวยหรอก คือไล่กับเทยตอแหลเนาะ
<laughs>
เนาะ ไล่คนตอแหลก็อย่างนี้แหละ ไม่ได้เรียกใครนะ ไม่ได้เรียกใครไม่ต้องหันมา นะคะเนี่ย
ยกไปนั่งกินที่ซุ้มเลยครับกัปตันแจ็ค โอ้
นี่
ยทำไมอะลูกไม่เอาไม่เอา
นี่ไง นี่กินโชว์
เห็นเปาเหรอเห็นเปามา
วันนี้กินโชว์
กำลังหิวเลยขับรถไปทันไหม
ทานมา
พี่วีออสอินดี้ชื่ออะไรนะน้องน้อง
มาเลยมาเลย
มาเลย
เชื่อไหมว่าไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยนะ
อืม
ซื้อติดบ้านไว้
ไม่เอาลูก
ซื้อติดบ้านไว้
อืม
เนี่ย
กินโชว์กินโชว์
นะแล้วก็ตักค้อนกงค้อนกลางแม่ง
อืม
เห็นไหมต้องไม่ใส่เลยใส่แค่นี้
อร่อยนะ
จิ้ม
ไม่เอาลูก ลักกี้
เพิ่มเข้าไปอีก
อืมอร่อย อร่อยจริง อืมรสชาติได้
เห็นไหม นะ เอาทำไมลักกี้กูไม่ได้เป็นหมา
ไม่เอาลูก
เดี๋ยวมันเข้ากล้องใกล้นะ
มันเห็น มันเห็นเป่า
ไปเปา
เป่ามา
เปามันมาเดินมา
อืม
กินไม่มีมารยาทหน่อยนะคะ เป็นการครั้งแรกที่กินให้ดูปกติทำไม่เคยกินเลย
<laughs>
พรุ่งนี้คอยดูเมนูเด็ดนะ ไม่เคยทำมาก่อนในชีวิต คุณก็ไม่เคยทำแน่ๆคุณก็ไม่เคยกินแน่ๆเดี๋ยวเจอกันว่าเมนูอะไรพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้สวัสดี
ปิดไง
แพนไปที่นี่ ยั่วๆจ้า แล้วพบกันใหม่เมนูหน้านะจ๊ะ ลองทำดูปลากระป๋องกับ ลาบน้ำตกรสดี รสมีเหตุผล สวัสดีค่ะ